เล่นอิ่มแล้วปะ พอแล้วบอ อะไรยังไงนี่อะไรยังไงนี่ อะไรยังไงนี่ หืมหืมอุ้ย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 ใครมานี่ อุ้ยลูกสาว ลูกสาวมาแล้ว โอ้ยเจือเจ้าเจรจา โมแฮ มาหาแม่ขันแม่ขันรีบขึ้นน้ำเลยอ่ะ โอ้ยหนอแม่คุณขนุนนาง ลูกชายก็เรียกคุณแม่เอาละสิ สิง ใครจะติด อุ้ยเสียงลูกสิงอีกแล้วเอาจะเลือกใครดีอ่ะ ขัน จะเลือกใครดีล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะเลือกใครดีล่ะ ความรักของคุณแม่ดูครับ ดีใจมากๆที่ได้อยู่กับลูกสาวอ่ะ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ โอ้โห วันนี้มาเล่นน้ำคนเดียวเลยเหรอแม่ขัน วันนี้มาเล่นน้ำหน้าบ้านนะครับ อยู่ข้างๆบ้านเลย แต่ลงเล่นคนเดียวนะ ในยามเย็นนะครับ ก่อนตะวันจะลับขอบฟ้านะครับผม พอแล้วบอ เล่นอิ่มแล้วบอ พอแล้วบอ อะไรยังไงนี่อะไรยังไงนี่ อะไรยังไงนี่ หืมหืมอุ้ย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 ใครมานี่ อุ้ยลูกสาว ลูกสาวมาแล้ว โอ้ยเจือเจ้าเจรจา โมแฮ มาหาแม่ขันแม่ขันรีบขึ้นน้ำเลยอ่ะ โอ้ยหนอแม่คุณขนุนนาง โอ้โหดู อาบน้ำยังไม่เสร็จเลย รีบขึ้นมาหาลูกสาวซะแล้ว เอาละสิเอาละเซ งานเข้าแล้วทีนี้ เอ้ยลูกสาวไปอาบน้ำมา มาเจอคุณแม่ลงเล่นน้ำตรงนี้พอดี ลูกสาวกำลังจะไป นี่ครับ นอนใต้สะพาน มาเจอแม่ขันก่อน โอ้ยดูแม่ขันเห็นลูกสาวรีบๆขึ้นมาเลยทีเดียว อะไรจะขนาดนั้นแม่คุณเอ้ย แล้วเมื่อคืนน่ะสงสัยเมื่อคืนน่ะ จะรู้ว่าลูกสาวอยู่แถวนี้น่ะจะตามลูกสาวไปหรือเปล่าไม่ทราบเมื่อคืนที่ ไปเที่ยวอ่ะ เอ้ยหนอ อือหืออือหือ ให้ภาพบรรยายครับแม่ๆทุกท่านทุกคน ว่าแม่ลูกคู่นี้เขารักกันขนาดไหน โอ้ยนี่ก็เจียเจ้าเจรจาซะเหลือเกิน คุยได้ทั้งวันครับ อีแม่อีแม่จ๋าอีแม่ไปใส่มาเมื่อคืน หลาคิดฮอดเด้ โอ้ยอีแม่คือบ่มาหาหลา เมื่อคืนน้องโมแฮไปแห่งานนะครับ ไม่ได้อยู่ที่นี่ถ้าอยู่ที่นี่ก็คง ก็คงจะมาหาโมแฮที่ใต้สะพานแน่นอนนะ แต่บังเอิญบังเอิญ โมแฮไม่ได้อยู่อ่ะโมแฮไปแห่งาน โอ้ยดูความรักของแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยว้ายลูกชายคนเล็ก เฮ้ย ลูกชายก็เรียกคุณแม่เอาละสิ สิง ใครจะติด อุ้ยเสียงลูกสิงอีกแล้วเอาจะเลือกใครดีอะ ขัน จะเลือกใครดีล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะเลือกใครดีล่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแม่ขันบอกว่าเจอลูกสิงทุกวันวันนี้ขออยู่กับลูกโมเฮหน่อย โอ้ อยู่กับลูกชายทุกวันวันนี้ขออยู่กับลูกสาวหน่อย โอ้โหไม่ไปหาลูกชายเลยอ่ะ สิงเอ้ยคุณแม่อยู่นี่เด้อ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะไปไหนแล้ว โอ้ยโอ้ยเสียงลูกสิงร้อง เอาละเอาละ สิงเอ้ยพี่สาวเรียกแล้วเด้อนี่ เอ้ย ดูความน่ารักของแม่ลูกครับ จะไม่ให้รักได้ยังไงขี้อ้อนเก่งขนาดนี้อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูครับความห่วงใย โอ้ย เดี๋ยวตกเข้าไปเด้อตกลงไปนู่นเด้อน่ะแม่ขัน โอ้ยเนาะ โอ้โห โอ้ยดูครับ น่ารักที่สุด โอ้ยแม่คุณ แม่นางงาม แม่นางฟ้า คุณแม่ผู้ใจดีผู้มีเมตตา รักเด็กทุกเชือก ไม่ว่าลูกสาวจะตัวใหญ่ตัวโตเท่าแม่ก็ช่าง แม่ก็จะรัก ไปเขาหลักเลย ไปเลยโมแฮไปเลยเขารักเลย ดูครับโมแฮไป แล้วแม่ขันจะอยู่ยังไงฮะ เฮ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยรีบเลย รีบเลย เอาละสิ งานเข้าแล้วจะเอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย งานเข้าแล้วแม่ขันเอ๋ย เอา สิไปนอนนะโมแฮบ่ลูก กลับบ้านเขาก่อนเพียง ไม่ยอมครับ ตามโมแฮไปเลยอ่ะ โอ้ยพูนพูนแล่นน้ำก้นเลยบาทนี่พี่น้องแมว โอ้ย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 กิ่งคุลุมคุลุมคุลุม <laughs> เฮ้ยเนาะ ความรักของคุณแม่ดูครับ ดีใจมากๆที่ได้อยู่กับลูกสาวอ่ะ โอ้ย เบาเบาเบาแม่ขันเบาได้เบานะ โอ้โหถ้าเมื่อคืนมา บันเทิงแน่นอนถ้าโมแฮอยู่ที่นี่นะบันเทิงแน่นอนครับ ไปไปลูกไป เออ ไปไปส่งโมแฮเข้านอนก่อน ส่งโมแฮเข้าหลักก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้าน เอาเอาละสิเอาละสิ ไปแล้วพี่น้องน้อง <laughs> พี่น้องเอ๋ย ไปละไปละโอ้ยแม่คุณเอ๋ยเนาะ ดูครับ ไม่แค่เดินส่งนะครับวิ่งส่งไปเลย <laughs> โอ้ย แม่นางอันนี้ คักหลายเนาะ ลูกกับว่าแม่นลูกสาวเจ้าของแท้ๆ แต่ก็รักเขาเหมือนลูกสาวตัวเอง อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆเลยนะตั้งแต่แยก ตั้งแต่มาอยู่ที่ท่าลาดเลยนะครับน้องโมเฮ ไปเที่ยวด้วยกันตลอดกับน้อง กับพี่ชัยมงคล อีกเชือก แล้วก็อีกหลายเชือกนะครับ แม่ขันก็ เคยอยู่ด้วยกันเคยคุ้นเคยกันเนาะ วันนี้โมแฮมานอนที่ใต้สะพานนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ โอ้โห เพราะว่าใกล้ๆบ้านมีงานเนาะ ก็เลยเอาออกมาพักผ่อนนอกบ้านนะครับ เอาแล้ว เฮ้ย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  ไปใส่แล้วบ้านี่ หืม เอา โอ้ยมาขักแค่นอกบ้าน เอาละสิ จะกลับได้หรือเปล่าวันนี้ โอ้ยมันขับด้วยนั่น ไม่ขัน <laughs> ดูดูดูเข้าซอกนั้นน่ะ ได้ทั้งสองข้างฝั่งเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันคับด้วยนั่นเข้าไปได้ยังไงอ่ะ โอ้ ละวุ่นละวายเลยบ้านี้ คักบอแม่คุณ จับหางไว้พร้อมย่านลูกหนี อือหือความรักที่มีต่อลูกสาว จับหางเอาไว้กลัวลูกสาวหนี บุ้ยเนาะ นี่ใครก็อย่ามาทำร้ายลูกฉันนะฉันห่วงของลูก ฉันห่วงลูกของฉันนะโอ้ย คุยกันตลอดเลยเมื่อไหร่อ่ะจะหยุดคุยสักทีเนี่ย หืม เว้ยเนาะ อุ้ยดูลูกสาวเขากอดกันกลมเชียว อื้อหือโอบกอดคุณแม่ด้วยอ่ะ โอ้โหน่ารักมากดูครับ พยายามพยายามโอบกอดคุณแม่ อือหือเช็คกลิ่น เป็นยังไงแม่จ๋าแม่ได้น้องให้หนูไหม หนูอยากเลี้ยงน้องแล้วนะคุณแม่ เมื่อไหร่จะให้จะมีน้องให้หนูล่ะ หนูอยากเลี้ยงน้องแล้วคุณแม่จ๋า นี่โมแฮเช็คกลิ่น <laughs> โอ้ย หนอ กระดีกระดาหน้าดูเลยอ่ะ แม่ลูกคู่นี้นี่ เออเออ ความรัก ทั้งสองความสัมพันธ์ตั้งแต่เด็ก นานๆได้เจอกันนะครับ เจอกันเมื่อไหร่บันเทิงทุกครั้งครับผม แม่ลูกคู่นี้ โอ้โหโอ้โห เออเออ เฮ้ยเฮ้ย คึกคักน่าดูเลยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไม่ยอมลงอ่ะ คุ้มมากครับคลิปนี้คุ้มมากๆดูกันไปยาวๆครับแม่ๆโอ้ อือหือ โอ้โห นานทีปีหนเหรอเนี่ย แม่ลูกคู่นี้ บันเทิงที่ใต้สะพานนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานี่ไม่ต้องตกอกตกใจเด้อ แม่ลูกเขาเล่นกันนะครับ <laughs> โอ้ยแม่คุณดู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 หน้าตาอือหือ โอ้โห อือหือพอละมั้งแม่คุณ พอละมั้งแม่ขานเบาได้เบานะจ๊ะคนสวย รู้อยู่ ว่าคุณแม่คิดถึงคุณลูก โอ้ยดูคุณลูกโอบกอดคุณแม่ ดูครับ โอบกอดกันด้วยอ่ะ มันเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากดูครับ อือหือโอบกอดคุณแม่ด้วย คิดถึงคุณแม่โอ้กอดขาไว้อีกโอ้ ดูครับกอดแม่ไว้อะ คุณแม่อย่าหนีหนูไปนะ อยู่เป็นเพื่อนหนูได้ไหมอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห ดูครับ ความรักของลูกสาวมีต่อแม่ฮะ โอบกอดคุณแม่ตลอดเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย พอแล้วมั้ง โมแฮ พอแล้วมั้งลูก พอละมั้ง เนาะ กลับบ้านได้แล้ว มามา มากลับบ้านมาขันมา มาเดี๋ยวคนลายจะลองเรียกกลับบ้านนะมามามาพี่มา มา มากลับบ้านมา มาเร็ว มา ขัน ขันเงิน มาลูกมากลับบ้านเฮามา ไม่ยอมอ่ะ บอกเรียกมาเหมือนถอย <laughs> โอ้ยแม่คุณเอ้ย มาลูกมา กลับบ้านเฮามามามา พอละพอละ ไว้ให้ลูกสาวนอนก่อน พักผ่อนนะเขามาแต่แห่งานเหนื่อยๆอ่ะพักผ่อนก่อนดิ ไปไป อืมเบาได้เบา เออลงได้แล้วลูกเอ้ย เออค่อยยังชั่วหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีครับผม